สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
คุณแนนบอกว่ามีเรื่องราวที่คุณแนนรับฟังมาจากแฟนที่เป็น นักดนตรีแล้วก็ต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างจังหวัดครับจึงต้องเข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วก็ได้เจอดีที่นั่นครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสักหกปีที่ผ่านมาคุณแนนมาพร้อมกับเรื่องห้องเบอร์เก้ามาติดตามฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับคุณแนน
สวัสดีค่ะพี่แจ็ค
ครับผมคุณแนนตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
สกลนครค่ะ
สกลนครอากาศเป็นไงฮะที่นู่นฝนตกไหม
อ๋อเพิ่งหยุดไปค่ะตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วแล้วค่ะ
โอ้อากาศเย็นสบายเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออคุณแนนกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ยังค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะพี่แจ๊ค
แล้วอยู่ที่นู่นติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ย้อนหลังเป็นหลักค่ะ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ
ใช่ค่ะ
มาคุณแนนครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้น่าสนใจอีกแล้วฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็น เรื่องที่ย้อนกลับไปประมาณสักหกปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เออเป็นประสบการณ์ที่คุณแนนเนี่ยฟังมาจากแฟนที่เป็นนักดนตรี
ใช่ค่ะ
เออชื่อของโรงแรมสถานที่ตั้งไม่ต้องพูดถึงเลยนะคุณแนนนะ
ค่ะพี่แจ๊ค
ห้องเบอร์เก้าแฟนไปเจออะไรมา
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะต้องสวัสดีพี่แจ๊คสวัสดีพี่พี่ทีมงานแล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านจากทางบ้านนะคะทั้งฟังสดแล้วก็ฟังแห้งค่ะ
ครับ ครับผม
ก่อนอื่นแนนต้องขออนุญาตพี่วิญญาณพี่ผู้หญิงที่แนนจะพูดถึงด้วยนะคะเพราะว่า
อืม
ค่อนข้างจะเป็นเรื่องจริงเลยแหละค่ะ
อืม
อ่า มาเริ่มเลยนะคะคือประสบการณ์เนี้ยเป็นประสบการณ์ของแฟนแนนเองค่ะแฟนแนนมีอาชีพเป็นนักดนตรีในวงอีสานวงหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับ ครับ
ประสบการณ์มันเกิดขึ้นตอนที่แฟนแนนเนี่ยเริ่มออกทัวร์คอนเสิร์ตตามจังหวัดต่างๆในช่วงปลายเดือนธันวาของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
อืม
เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นก็คือแฟนแนนแล้วก็ทีมงานในวงเนี่ยได้เดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปเล่นคอนเสิร์ตต่อในจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
โดยในวงเนี่ยจะมีทีมงานรวมแฟนแนนแล้วเนี่ยประมาณแปดคนค่ะ ซึ่งมีสองคนในนั้นที่เรียกว่ามีสัมผัสพิเศษหรือว่ามี sixth sense นะคะ
ครับ
ก็คือลุงชัยคนขับรถแล้วก็พี่นักร้องหญิง
อืม
พี่นักร้องผู้หญิงคนนี้แนนจะขอตั้งชื่อว่าพี่มี่นะคะ
ครับ
ทีเนี้ย แนนจะขอพูดถึงลักษณะของโรงแรมก่อนนะคะ เพื่อการจินตนาการที่ดีของผู้ฟัง
อืม
โรงแรมเนี้ยอยู่ภายในจังหวัดตัวเมืองพิษณุโลกเลยค่ะ
ครับ
มีลักษณะที่ค่อนข้างเก่าประมาณสองดาวได้ค่ะ
อืม
โรงแรมจะมีศาลเก่าๆอยู่ข้างหน้าโรงแรมเลยค่ะแล้วก็มีลุงยามเฝ้าคนหนึ่ง
ครับ
คนเดียวทั้งกะเช้าแล้วก็กะดึกเลยค่ะ
เออ
ตัวอาคารจริงค่ะมีมีคนเดียวทั้งกะเช้าและกะดึกเลย
<chuckles> ครับ
แล้วก็ตัวอาคารนั้นนะคะจะมีเพียงสองถึงสามชั้น และเมื่อเข้าไปโรงแรมแล้วเนี่ยจะมีพนักงานต้อนรับเป็นผู้ชายวัยรุ่นคนเดียวนะคะยืนอยู่ในเคาน์เตอร์ข้างๆข้างๆเคาน์เตอร์ก็จะมีบันไดไปชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เออชั้นสามค่ะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยจะมีประมาณสิบห้อง ก็หมายเลขหนึ่งหมายเลขห้าจะอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็หมายเลขหกถึงหมายเลขสิบนะคะจะอยู่ฝั่งขวา
ครับ
แล้วก็มีทางเดินตรงกลางเหมือนโรงแรมทั่วไปเลยค่ะ
ครับ
ทีนี้แฟนแนนแล้วก็ทีมงานทุกคนอ่ะก็ถึงที่พักกันประมาณบ่ายสาม
อืม
ก็ได้เข้าพักกันในชั้นแรกของโรงแรมเลยค่ะก็พักกันคนละ ห้องละสองคนยกเว้นพี่มี่จะต้องนอนคนเดียวเพราะพี่แกเป็นผู้หญิง
อืม ครับ
โดยแฟนแนนเนี่ยจะได้พักกับลุงชัยในห้องเบอร์แปดก่อนนะคะแล้วก็ห้องข้างๆเป็นห้องเบอร์เก้า
อืม
เมื่อแฟนแนนแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยไปถึงหน้าประตูห้องพักของแต่ละคน พี่มี่ก็เกิดอาการตกใจแล้วก็ตะโกนถามแฟนแนนด้วยแบบแบบใจสั่นแล้วก็เสียงสั่นว่า
อืม
อ้าวเฮ้ย
อืม
ทำไมห้องฉันมียันสีแดงติดไว้หน้าห้องแบบนี้
เฮ้ย
ค่ะ
เออ
แล้วก็แฟนแนนอะด้วยความที่ไม่คิดอะไรก็ปลอบใจพี่มี่ไปตามประสาเพื่อนสนิทกันว่าเออนอนๆไปเถอะเหนื่อยกันมาพอและเดินทางทั้งวันและเดี๋ยวก็ได้ออกไปแสดงและจะคิดอะไรมาก
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็รวมถึงพี่มี่ที่แบบแกไม่ค่อยสบายใจกับห้องที่ได้อะค่ะแกก็เลยพากันเข้าไปพักในห้องของตัวเอง
ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยประมาณไม่ถึงสามสิบนาที พี่มี่ก็เดินไปเคาะห้องแฟนแนนกับลุงชัยค่ะแล้วก็บอกกับแฟนแนนว่า
อืม
เอ้ยไม่ไหวแล้วนะ
อืม
นอนไม่ได้อึดอัดหายใจไม่ออกขอสลับห้องกับแกได้ไหม
อืม ครับ
แฟนจากนั้นแฟนแนนกับลุงชัยค่ะด้วยความที่เป็นผู้ชายก็ไม่เรื่องมากนะคะก็เลยโอเคขอโอเคย้ายห้องกับพี่มี่ไปห้องเบอร์เก้าแล้วก็พี่มี่มานอนห้องเบอร์แปดแทน
ครับ
ทีนี้แนนจะขอเล่าถึงลักษณะห้องที่สลับกับพี่มี่นะคะห้องที่พี่มี่อยู่เนี่ยจะเป็นห้องเตียงเดี่ยวก็คือห้องเบอร์เก้าเลยค่ะจะเป็นห้องเตียงเดี่ยวเดินเข้าไปเนี่ยจะเจอเตียงเป็นเตียงไม้เก่าๆปลายเตียงจะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็ถัดไปจากตู้เสื้อผ้าเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
อืม อืม ครับ อืม
ข้างเตียงด้านขวาจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ถัดจากห้องน้ำจะเป็นระเบียงค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นประมาณห้าโมงเย็นนะคะแฟนแนนแล้วก็ทีมงานทุกคนต้องออกไป sound check นะคะ
อืม
หลังจาก sound check เสร็จเนี่ยกลับมาถึงโรงแรมประมาณทุ่มหนึ่ง พอถึงหน้าโรงแรมเนี่ยพี่มี่ที่นั่งอยู่ในรถข้างๆแฟนแนนเนี่ย ก็เริ่มทำสีหน้าไม่ค่อยดีแบบไม่อยากเข้าห้อง
อืม อืม
จนแฟนแนนก็ต้องถามพี่มี่ว่าเฮ้ยมี่เป็นอะไร
อืม
พี่มี่ก็บอกว่ารู้สึกไม่ค่อยดีกับโรงแรมนี้แล้วอะขอไปนอนบ้านพี่ผู้จัดการแทนละกันนะคืนนี้
ครับ ครับ
ก็โชคดีของพี่มี่ค่ะที่เนื่องจากพี่ผู้จัดการนะเขามีมีบ้านของเขาจริงๆอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกพอดี
อืม
แกก็เลยโทรให้คนที่บ้านนะคะมารับพี่มี่ไป หลังจากที่พี่มี่เดินทางออกจากโรงแรมแฟนหนูแล้วก็ลุงชัยพร้อมกับทีมงานคนอื่นๆนะคะก็ได้เข้าไปยังห้องพักของตัวเองซึ่งลุงชัยกับแฟนนั้นก็ยังไม่เอะใจอะไรกับห้องเบอร์เก้านะคะ
ครับ
ทีเนี้ยเรื่องมันก็เริ่มเกิดแล้วค่ะพี่แจ๊คโดยที่แฟนแนนอะ
อา
ขอลุงชัยไปอาบน้ำก่อน
อา
ลุงชัยก็ด้วยความเหนื่อยด้วยความขับรถมาทั้งวันก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวลุงไปนอนงีบรอละกันนะ
อา
ในขณะที่แฟนแนนอาบน้ำอยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงเหมือนลุงชัยอะนอนละเมอ
ครับ
เลยออกมาดูเพราะว่าลุงละเมอดังมากก็เลยแบบเออหันพอเปิดประตูห้องน้ำออกมาแล้วก็มาเจอลุง หลับอยู่แต่ปากแกพูดแกพูดว่าออกไปอย่ามายุ่งจะนอน
อืม อืม อืม
ค่ะแฟนนั้นก็ตกใจก็เลยรีบแบบรีบไปปลุกลุงกลัวลุงเป็นอะไรก็เลย ก็เลยแบบลุงก็เลยสะดุ้งตื่นแล้วก็ทำหน้างงๆเหมือนคนแบบประมาณว่าเออจะปลุกทำไมเนี่ยนอนอยู่
อา
แล้วแกก็นอนลงไปแล้วก็หลับต่อโดยที่ไม่พูดอะไรกับแฟนแนนเลยค่ะ
ครับ
ส่วนแฟนแนนก็คิดว่าเออคงละเมอเฉยๆไม่มีอะไรก็เลยเดินกลับไปแต่งตัว
อืม
หลังจากแฟนแนนแต่งตัวเสร็จแฟนแนนก็เลยอ่ะไปนอนเล่นสักพักรอเวลาไปคอนเสิร์ตและ ก็เลยในระหว่างที่เขานอนอยู่เขาจะนอนหันหลังให้กันนะคะระหว่างลุงชัยกับ แฟนแนนเนี่ยก็ ทีเนี้ยแฟนแนนก็นอนเล่นไปสักพัก
ครับ
ก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครมาสะกิดข้างหลังแฟนแนน
อืม
แฟนแนนก็เลยหันไปดูก็ยังเห็นว่าลุงชัยหลับอยู่ไม่เห็นมีใครสะกิดเลย
อืม
แฟนแนนก็เลยนอนเล่นต่อไม่คิดอะไรมากทีเนี้ยมาอีกแล้วรอบที่สองสะกิดหลังแฟนแนน
อืม
แฟนแนนก็เริ่มรู้สึกรำคาญใจแหละก็เลยหันกลับไปมองก็เจอลุงชัยอะนอนตาค้างตัวแข็งทื่อเลยค่ะ
เออๆ
ค่ะทีนี้แฟนแนนก็เลยรีบเขย่าลุงชัยเพื่อให้แกตื่นกลัวแกจะช็อกหรือแกเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
ก็เขย่าแกอยู่งั้นนะประมาณสองนาทีกว่าแกจะมีสติกลับมา
อืม
แกตื่นในลักษณะที่แบบสะดุ้งขึ้นมาเหมือนรอบแรกแล้วก็แล้วก็แบบ เหงื่อแกท่วมตัวแล้วสีหน้าแกก็เริ่มดูซีดซีดเหมือนคนตกใจมากๆค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
สักพักแกก็ค่อยหันมาถามแฟนแนนว่า เมื่อกี้อะไปอาบน้ำหรอ
อืม
ทั้งๆที่แฟนแนนอาบน้ำเสร็จตั้งนานแล้วนะคะ
เออๆๆ
หลังจากนั้นแกก็เออไม่พูดอะไรมากแกก็ขอตัวแฟนแนนไปอาบน้ำแฟนแนนก็เลยแบบ
ครับ
ไม่คิดอะไรสงสัยแกคงละเมอไปเฉยๆละมั้ง
ครับ
แฟนแนนก็เลยนั่งเล่นบนเตียงต่อ
อืม
ในใจก็เกิดอาการกลัวแล้วล่ะสักพักแฟนแนนก็ ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงอะค่ะร้องไห้ในลำคอแบบประมาณว่าฮึมฮึมประมาณนี้นะคะ
อืม เออๆ
จาก ตู้เสื้อผ้าปลายเตียง แฟนแนนก็ด้วยความกลัวก็เลยแบบทำอะไรไม่ถูก ก็เลยนั่งเงียบอยู่งั้นอะ
ครับ
จนกว่าเสียงนั้นจะหายไป
ครับ
หลังจากนั้นทุกคนก็ถึงเวลาแสดงแล้วก็เลยอะเตรียมตัวออกไปแสดง ระหว่างทางเนี่ยลุงชัยปกติแล้วอะเวลาแกขับรถแกจะ entertain คนในรถหรือว่านักแสดงทุกคนให้แบบเออไม่เครียดไม่อะไรแต่รอบเนี้ยผิดปกติค่ะแกไม่เฮฮาไม่พูดไม่อะไรเลย
อืม อืม อืม
หลังจากจบการแสดงเสร็จเนี่ยก็กลับมายังที่พักซึ่งตอนนั้นก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว
ครับ
แฟนแนนกับลุงชัยเนี่ยก็เข้าไปยังที่พักห้องพักของตัวเองแล้วก็เหนื่อยมากก็เลยตัดสินใจปิดไฟนอน
อืม
แฟนแนนเล่าว่านอนไปไม่ถึงยี่สิบนาทีนะคะก็ได้ยินเสียงเหมือนลุงชัยละเมออีกแล้ว
ครับ
แต่รอบเนี้ยแกละเมอเหมือนกำลังฟังใครสักคนเล่า ประมาณว่าอืมอืมเข้าใจละเออเออโอเค
อืม
เป็นแบบเนี้ยประมาณเกือบห้านาทีค่ะโดยที่แฟนแนนก็ยังนอนฟังอยู่อย่างนั้นอะ
ครับ
จนแฟนแนนเริ่มทนไม่ไหวละก็เลยหันไปหาลุงชัย แล้วก็รีบไปเปิดไฟค่ะรีบไปเปิดไฟแล้วก็แฟนนั้นก็เห็นแกนอนตาค้างอีกแล้ว
อืม
ก็เลยรีบเขย่าแกให้แกได้สติ แล้วเหมือนแกก็จะได้สติกลับคืนมาแล้วแกก็สบถขึ้นมาว่าขอพูดคำหยาบนิดนึงนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
ค่ะเอากูอีกแล้วสามรอบแล้วนะเว้ยเพราะแกอารมณ์ไม่ได้ไม่ดีแล้วค่ะเพราะว่าแกล้งแกทั้งคืนเลย
อา อา อา
แฟนนั้นก็เลยแบบว่า แล้วแฟนนั้นก็ตกใจลุงชัยก็เลยพูดขึ้นมาอีกว่าไปเรียกคนอื่นมาช่วยยุงลกเอ้ยมาช่วยลุงยกฟูกหน่อย
ครับ
เดี๋ยวนี้เลย
อา
หนูแล้วทีเนี้ยนางจะขอเล่าถึงลักษณะของเตียงหน่อยนะคะก็คือเตียงอ่ะจะเป็นเตียงไม้
อา ครับ
พี่แจ๊คเคยเห็นเตียงไม้ที่มันจะมีแผ่นไม้อัดเอ่อรองฟูกไว้ไหมคะ
เคยเคยเคย
แล้วข้างล่างจะเป็นช่องโล่งๆใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะพอแฟนเอ่อพอลุงพูดจบเนี่ยแฟนนั้นก็รีบเลยนะคะรีบวิ่งไปเคาะประตูห้องพี่ๆทีมงานเพื่อจะมา
อืม ครับครับ อา
ช่วยกันยกฟูกนั้นออก
อา
ทีเนี้ยพอมายกฟูกกันแล้วพอเสร็จพอยกฟูกยกเอ่อ เขาเรียกว่าไม้อัดอะค่ะแผ่นไม้อัดขึ้นเท่านั้นแหละค่ะพี่แจ๊คแฟนแนนล้มทั้งยืนเลยค่ะ
ครับ ทำไมอะ เฮ้ยทำไม
มันคือคราบเลือดแห้งๆบนพื้นใต้เตียงค่ะแล้วก็ยังมีกลิ่นคาวของเลือดติดอยู่ด้วยค่ะพี่แจ๊ค
เฮ้ย อยู่ อยู่ใต้เตียงนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่แจ๊คยังอยู่ใต้เตียงค่ะ
เฮ้ย เออ
ค่ะ <laughs> เอ่อแนนส่งรูปไปให้พี่ทีมงานดูแล้วนะคะเอ่อลักษณะของห้องแล้วก็เตียงใช่ค่ะแล้วก็มีเอ่อเอ่อรีวิวของคนที่เคยไปพักว่ามันว่าไอ้ยันแดงแล้วก็อะไรต่างๆที่ที่พวกทีมงานเห็นนะคือมีอยู่จริง
มีรูปด้วยเหรอ อาอา ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นทีมงานกับแฟนแนนเนี่ยก็รีบเก็บข้าวของโดยที่ไม่พูดอะไรกันเลยค่ะแล้วไปนอนกันในรถทั้งคืนจนถึงเช้า
อา ครับ
ค่ะ ทีเนี้ยเรื่องมันมาเฉลยตรงนี้ค่ะพี่แจ๊คก็คือตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยลุงก็ได้มามาเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่ลุงได้เจอ
อืม ครับ
ลุงบอกว่ารอบแรกเนี่ยที่ลุงละเมอก็คือตอนที่แฟนแนนอาบน้ำอยู่ในภวังค์นั้นน่ะคุณลุงเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนหัวเตียงที่ลุงนอน
อืม อา
แล้วค่อยๆค่ะพี่แจ๊คค่อยๆก้มหน้ามาชิดกับหน้าลุง
ครับ
แล้วลุงก็สะดุ้งตื่นเพราะว่าแฟน ค่ะเพราะว่าแฟนแนนเนี่ย ปลุก
อืม
รอบที่สองก็คือก่อนที่ลุงชัยนะคะจะขอตัวไปอาบน้ำ
อืม
ตอนที่ว่าแฟนแนนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อะค่ะ
ครับ
ลุงเล่าว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะคนเดิมเลยค่อยๆคลานออกมาจากใต้เตียง
อืม
แล้วก็มาจับขาลุงไว้
ครับ
แล้วทีนี้ผู้หญิงคนนั้นก็พรวดขึ้นมานั่งบนตัวลุงเหมือนในหนังผีเลยค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อ
ก็คือแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวอยู่ก็พรวดขึ้นมานั่งบนตัวลุงเลย
อ้ออ้อ อ้อ
แล้วลุงก็เห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นชัดเจนเลยค่ะว่าหน้าที่คือหน้าไม่ได้ช้ำอะไรนะคะแต่ว่ามีรอยกรีดที่แก้มข้างซ้าย
ครับ ครับ
ตรงคอมีรอยกรีดลึกลงไป
อา
หน้าตาก็คือดูดีแล้วจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็มาบีบคอลุงทำให้ลุงหายใจไม่ออกลุงก็เลยนอนตาค้างไงคะ
ครับครับ
ค่ะทีเนี้ยรอบที่สามเนี่ยก็คือตอนที่แสดงดนตรีเสร็จ จริงๆแล้วการละเมอรอบที่สามตอนที่ว่าแฟนแนนรีบไปเปิดไฟอะค่ะมันเป็นการที่ลุงไม่ได้นอนละเมอแต่ลุงเห็นค่ะ
ครับ
เห็นในตาลุงเลยค่ะว่า ผู้หญิงคนนั้นอะเดินมาหาลุงในลักษณะที่เลือดท่วมตัวค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วความหลอนมันอยู่ตรงนี้ค่ะคือลุงลุงเห็นว่า เธออะมาแสดงภาพให้เห็นเหมือนกับ ฉายหนังให้ดูอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ถึงเหตุการณ์ที่เธอถูกทำร้ายก็คือภาพตรงนั้นก็คือในระหว่างที่ลุงเห็นภาพอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เหมือนเราดูหนังอยู่แล้วก็มีเหมือนแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยืนเหมือนยืนเล่าเรื่องเหตุการณ์เหล่านั้นอะให้ฟังด้วย
ครับครับ
ค่ะก็คือเหตุการณ์ที่ลุงเห็นก็คือ กำลังเธอกำลังทะเลาะกับผู้ชายอีกคนนึงอยู่
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากการทะเลาะกันรุนแรงก็มีการทำร้ายร่างกายก็คือ ปาด ปาดหน้าเธอโดยใช้มีดนะคะแล้วก็กรีดคอเธอ
อืม
น้ำเสียงที่เธอกำลังเล่าอ่ะคือน้ำเสียงที่กำลังแค้นมากๆแค้นใจมากๆแค้นที่ว่าทำไมผู้ชายคนนี้มาทำกับเธอแบบนั้น
ครับ ครับ
จากนั้นอ่ะเธอก็บอกกับลุงว่าลุงหนูหายใจไม่ออกลุงช่วยเปิดฟูกเตียงให้หนูหน่อยได้ไหม
เออ
นั่นจึงทำให้ลุงอ่ะไปบอกแฟนหนูว่าช่วยยกฟูกขึ้นแต่ตอนที่เธอมาเล่าอ่ะ
อืม
เออแฟนหนูไม่เห็นเธอนะคะไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยินมีเพียงลุงคนเดียวที่สื่อสารได้
อืมอืม ครับ
ค่ะแล้วภายหลังอ่ะเออแนนก็ได้ไปถามพี่มี่นะคะว่าพี่มี่เจอเหตุการณ์อะไรไหมตอนที่พี่มี่เข้าไปนอนนอนพักในห้องเนี้ย
เออ
พี่มี่บอกว่าพี่มี่อ่ะรู้สึกอึดอัด
ครับ
แล้วก็เหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว
อืม
แล้วรู้สึกเหมือนว่ามีคนอ่ะคือห่างตาพี่มี่อ่ะเห็นคนเดินผ่านตลอดเลย
ครับ
ไม่ว่าพี่มี่จะเดินไปที่ไหนก็เหมือนมีคนมาจ้องพี่มี่อยู่ตลอดเวลา
อืม
ใช่ค่ะเรื่องก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่แจ๊ค
เดี๋ยวนะเท่ากับว่ามันอาจจะเคยมีเหตุการณ์บางอย่างเหมือนกับที่คุณลุงคนขับรถเนี่ย เขาเห็น เหมือนกับเขามาสื่อให้เห็นว่าเขาเคยโดนทำอะไรที่นั่น เพราะว่ามันมีหลักฐานคือใต้เตียงพอยกออกมามันดันเจอคราบเลือดจริงๆเนี่ยดิ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมผู้ฟังอย่างนี้ก่อนว่าคุณแนนไม่ได้ส่งรูปคราบเลือดมานะแต่ส่งมาให้ดูว่าอ๋อโรงแรมลักษณะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
เออนะครับ
ค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
แล้วมีการได้เช็คไหมตอนนั้นทางทีมหรือว่าทาง เนี่ยเขามีการเช็คกับโรงแรมว่าเฮ้ยมันมีมันมีแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยคราบเลือดเนี้ย มันมายังไง
คือหลัง หลังจากที่ทุกคนได้ได้ขึ้นรถแล้วก็คือไม่ได้ถามอะไรทางโรงแรมค่ะแต่พอไปถามกับคนในพื้นที่อ่ะก็คือเหมือนกับว่าเป็น
อ่า อ่า อ่า
เป็นตำรวจนายหนึ่งกับเอ่อ
อ่า
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงเอ่อบริการนะคะ
ครับ อืมอืม
ที่มามีทะเลาะอะไรกันแล้วก็เกิดเรื่องในโรงแรมนี้อะค่ะประมาณนั้นนะคะที่ที่ทราบมาแต่ว่าคดีก็ยังไม่คลี่คลายแต่ว่าตอนนี้ผ่านมาหกปีแล้วแฟนนั้นก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าคดีเนี้ยคลี่คลายหรือยังนะคะ
ครับ เออ อืม พอเจอคราบเลือดเนี่ยทั้งทุกคนไม่ได้ไปโวยวายกับทางโรงแรมใช่ไหม ว่าเฮ้ยในห้องมันมีคราบเลือดอยู่นะเฮ้ย
ไม่ค่ะ ค่ะไม่ไม่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าแฟนแนนกับทุกคนก็คือตกใจแล้วทุกคนก็คือรีบออกมาจากโรงแรมเลยไม่มีใครพูดไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้น
<laughs> เออ เออ มันต้องไปทำมาหากินกันต่อไง
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะวันต่อมาก็ต้องไปเล่นที่อื่นต่อแหละ
เออ เออก็คงไม่ได้มีโอกาสกลับไปพักที่นั่นหรอกมั้ง
ค่ะ
ถูกไหม
คงไม่มีแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนจดจำตลอดทั้งชีวิตค่ะผ่านมาหกปีก็ยังจำภาพนั้นได้หมดทุกคนเลยค่ะ
เอ อ คือบางทีเนี่ยนะการไปพักโรงแรมที่มันอยู่ใน ใน ในราคาแบบเนี้ย เออนะครับในราคาแบบเนี้ยมันก็ต้องอันดับแรกก่อนคือทำใจก่อน มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
แต่ราคาก็
อืม
แต่ราคาไม่ถูกเลยนะคะพี่แจ๊คราคาก็อยู่ที่ประมาณที่นันไปดูก็คือประมาณแปดร้อยค่ะ
โห กับสภาพโรงแรมแบบนั้นน่ะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่แจ๊คแต่ว่าในภาพน่าจะ
เออ
renovate ใหม่แล้วแต่ว่าของจริงที่แฟนนั้นได้ไปนอนเนี่ยก็คือเก่ากว่านี้เยอะมากค่ะพี่แจ๊ค
อืม มัน มันไม่ได้มันไม่น่าจะสวยแบบแบบในรูปที่ส่งมาถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
เอออันนั้นมันน่าจะดูกับเก่าๆหน่อย เพราะว่าน่าจะเป็นโรงแรมที่น่าจะเปิดมานานด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เออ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 
เรื่องยันสีแดงนี่ก็เรื่องจริงเพราะว่ามีคนแบบ
อือหือ
ไปรีวิวเรียบร้อยแล้ว
คิดง่ายๆ ใครจะมีโรงแรมที่ไหนปล่อยให้มียันสีแดงแปะอยู่หน้าประตูถ้ามันไม่เคยมีอะไรจริงๆหรือเขาพยายามหาทางแก้ทางอื่นแล้วมันแก้ไม่ได้จริงๆนี่แหละคือทางแก้สุดท้ายแปะยันซะเลยไอ้แปะยันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าแปะกันเข้าหรือกันออกอันนี้ก็ไม่รู้
<laughs> น่าจะกันออกมากกว่าค่ะพี่แจ๊ค
เอ อมันให้อยู่ในนั้นถ้าออกมาเดี๋ยวห้องอื่นจะซวย คือให้เขาอยู่ห้องนั้นแหละแทน เอ
<laughs>
อนะครับ
ค่ะ
โอเคฮะคุณแนนนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของห้องเบอร์เก้านะ
ค่ะ ค่ะพี่แจ๊ค
ขอบคุณมากๆที่โทรมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แจ๊คเดี๋ยวมีเรื่องใหม่ๆมาเดี๋ยวจะบอกทีมงานไว้นะคะ
ติดต่อทีมงานมาได้เลยนะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่แจ๊ค
โอเคขอบพระคุณครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ